รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวยจริงๆ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Highlight Thailand นะครับทุกวันจันทร์เวลา 15:20 น.ทางททบ 5 แห่งนี้ครับกับผมออกกิรติเทพทันครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมายังสถานที่หนึ่งซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมตั้งใจที่อยากมาที่นี่มานานแล้วครับคุณผู้ชมครับพื้นที่แห่งความสมบูรณ์แห่งนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในกล้องทั้งหมดนี้นะฮะในอดีตย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนเลยนะฮะไม่ได้เป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นพื้นที่ที่แม้กระทั่งมันสำปะหลังยังปลูกไม่ได้ฮะลองคิดดูครับว่าความแห้งแล้งขนาดไหนครับ แต่วันหนึ่งครับพระองค์ท่านครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับทรงมีรับสั่งให้พัฒนาพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเป็นพื้นที่ต้นแบบครับในการพัฒนาพื้นที่จากพื้นที่ที่ไม่สามารถปลูกอะไรได้เลยเป็นพื้นที่สีเขียวแบบนี้ครับนี่คือศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราครับ พระองค์ท่านทรงบอกว่าการศึกษาทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นณที่แห่งนี้เนี่ยถ้าเราศึกษาไปแล้วถ้าเราศึกษาแล้วผลลัพธ์ออกมาว่าใช่ก็แสดงว่าทำได้แต่บางเรื่องถ้าศึกษามาแล้วไม่ใช่ก็ถือว่าทำไม่ได้แต่อย่างน้อยได้เรียนรู้นี่คือรับสั่งของพระองค์ท่านครับศูนย์แห่งนี้ก็พัฒนามาเป็นหลายๆสิบปีจนมีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้น่าสนใจไหมฮะเอาละเดี๋ยววันนี้ผมจะอยู่ในนี้แหละฮะเรียนรู้ในนี้แหละครับแต่ช่วงแรกครับไปพบกับน้องเอฟของเราก่อนครับในช่วง Go On เสน่ห์เมืองแปดริ้วครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ฉะเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับท่านปลัดเทศบาลตำบลนครเนื่องเขตครับคุณชำนาญวิไลพันธ์ไกด์กิติมศักดิ์นะครับที่วันนี้จะพาเราไปทำความรู้จักกับตลาดโบราณนครเนื่องเขตกันให้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับสวัสดีครับท่านปลัดครับโอ้ท่านปลัดครับตลาดแห่งนี้นี่ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะฮะเห็นครั้งแรก
ยินดีมากเลยครับ
รู้สึกประทับใจในภูมิทัศน์มาก
ครับ
นะครับอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงที่มาของตลาดแห่งนี้หน่อยครับ
ตลาดแห่งนี้เคยเจริญรุ่งเรืองมากเมื่อ130 กว่าปีที่แล้วนะฮะคลองที่เราเห็นอยู่เนี่ยเป็นคลองที่ล้นเกล้ารัชกาลที่
ครับ
5 ทรงดำริให้ขุดขึ้น
ครับ อ๋อคือแต่ก่อนไม่มีคลองใช่ไหมฮะ
ไม่มีฮะไม่มี
ครับผม
ขุดทรงดำริให้ขุดขึ้นเมื่อปีพ.ศ.
ครับผม
2419 นับจนถึงปัจจุบันเนี่ย137 ปี
ครับ
จากแปดริ้วไปกรุงเทพเนี่ยก็ใช้เส้นทางนี้
คือสมัยก่อนเราใช้เรือในการสัญจร
ใช้เรือในการสัญจร
ครับผม
บริเวณนี้มีโรงสีใหญ่ๆถึง3โรงสี
ครับผม
นะฮะก็มีการซื้อข้าวซื้อของซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น
ครับ
แวะทานอาหารก่อนที่จะเดินทางต่อไปกรุงเทพนะฮะตรงนี้จึงเจริญมากเมื่อประมาณ130
ครับ
ปีที่แล้ว ปี 2552 เนี่ยท่านนายกเลอสันสายวณิช
ครับ
ท่านนายกเทศมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยฮะก็ได้ประสานความร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์
ครับ
หรือฟื้นการค้าการขายขึ้นมาโดยเริ่มก่อตั้ง ตลาดแห่งนี้ขึ้นมาภายใต้ชื่อย่านการค้าตลาดโบราณนครเนื่องเขต
ครับ เรื่องเขต ครับ
ภายใต้การส่งเสริมของกระทรวงพาณิชย์
ครับ
นะฮะ จนปี 2554 เนี่ยเราได้รางวัลที่ 3 ในย่านการค้า
ครับ
ทั่วประเทศจุดประสงค์ที่สำคัญของการก่อตั้งตลาดก็คือต้องการให้คนในพื้นที่เนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ครับผมมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นครับผม
นะฮะ มีอาชีพเสริมมีรายได้เพิ่มมากขึ้นเพราะนั้นคนที่มาขายเนี่ยเดี๋ยวจะสังเกตว่าส่วนใหญ่เป็นสวทั้งนั้นเลย
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ฮะไม่ใช่สวในสภานะ
ครับผม ครับผม
สูงวัย
อ๋อสูงวัยมาจากสูงวัยก็คือเป็นผู้สูงอายุที่เรียกได้ว่าแน่นอนพวกนี้ก็จะมีฝีไม้ลายมือในการทำขนมโบราณอาหารโบราณถูกไหมฮะ
สูงวัยสูงวัยฮะ ผมมักเรียกว่าท่านเหล่านี้มีเสน่ห์ปลายจวัก
โอ้นี่ครับผมปัจจุบันนี้ก็ยังมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่สองฝั่งคลองใช่ไหมท่านปลัดครับ
นะฮะ อยู่กันปกติ
ครับผม
นะฮะแล้วก็พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็เปิดหน้าบ้านมาค้าขาย
ครับผม
ครับ
ท่านปลัดครับกิจกรรมหลักของที่นี่มีอะไรบ้างฮะ
กิจกรรมต่างๆที่นี่เนี่ยนะฮะนอกจากนักท่องเที่ยวที่มาแล้วได้มาให้อาหารปลาแล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
นอกจากมาทานอาหารอร่อยราคาย่อมเยาแล้วเนี่ยเรายังมีดนตรี
ครับ
นะครับ มีเรือแจวไว้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้นั่งพักผ่อนเพื่อที่จะชมทัศนียภาพสองฟากฝั่งคลอง
ครับ ครับ โอ้โหชื่นใจจริงครับท่านปลัดครับวันนี้นะครับท่านปลัดก็พาผมและคุณผู้ชมเนี่ยไปทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยเริ่มตั้งแต่ให้อาหารปลานะครับ
ครับผม
แล้วก็เดินชมบริบทวิถีชีวิตชาวบ้านสองข้างทางนะฮะแล้วก็ยังมีการล่องเรือด้วยโอ้โหชอบมากเลยสนุกมากเลยนะฮะสำหรับประโยชน์ที่นักท่องเที่ยวมาที่นี่จะได้รับกลับไปนอกจากความสนุกสนานแล้วมีอะไรอีกบ้างครับ
ครับ ครับ ผมอยากเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว
ครับ
ได้มาสัมผัสบรรยากาศที่นี่นะครับ ผมเรียนยืนยันว่าบรรยากาศที่นี่ท่านมาแล้วจะเกิดความประทับใจด้วยความร่มรื่นของลำคลองที่มีอยู่กึ่งกลางตลาดนะครับด้วยอาหารอร่อยรสชาติเป็นเลิศราคาย่อมเยา
ครับ ครับ
นะครับอัธยาศัยไมตรีของพ่อค้าแม่ค้าที่นี่เหมือนไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า
ครับ
เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน
นะครับสำหรับเส้นทางการมาที่นี่มาได้ยังไงบ้างครับ
ถ้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับก็ใช้ถนนเส้นสุวินทวงศ์นะฮะจากมีนบุรีมาที่นี่เนี่ย ไม่เกินครึ่งชั่วโมง
ครับ
ข้ามสะพานแล้วเลี้ยวซ้าย นะครับสังเกตง่ายๆจะมีหลังคาทรงไทยสวยๆเลยครับอยู่ปากทางตลาดของเราอยู่ห่างถนนสุวินทวงศ์ประมาณ600
ครับ
เมตร
ครับผม
นะครับเส้นทางสะดวกฮะตลาดเราเปิดให้บริการนักท่องเที่ยววันเสาร์วันอาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์เปิด
ครับ
9 โมงปิด 4 โมงเย็นครับ
วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านปลัดจริงๆครับที่มาแนะนำอีกหนึ่งเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับที่ถือได้ว่ามีความน่าสนใจแล้วก็ยังรักษาวิถีชีวิตความเป็นอดีตนะแล้วก็ของคนสองฝั่งคลองไว้ได้อย่างดีทีเดียวนะครับวันนี้ขอบคุณท่านปลัดมากๆเลยครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับยินดี
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
กล้องวงจรปิดโอกามิ ตัวจริง ชัดเจน
วันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราครับได้รับเกียรติครับผมอยู่กับผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดฉะเชิงเทราครับ คุณปัญญาเอี่ยมอ่อนครับสวัสดีครับท่านผอ.
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราเดินคุยไปเรื่อยๆดีกว่า
ครับ
นะครับวันนี้เรามาที่ผมขออนุญาตเรียกว่าเขาหินซ้อนเลย
ครับ
ได้ไหมฮะ
ครับ
ผอ.ครับจุดประสงค์ของที่นี่เขาเป็นยังไงฮะ
ครับจุดประสงค์ของที่นี่ก็การดำเนินการก็เราดำเนินการตามพระราชดำริตามชื่ออยู่แล้วนะครับ
ฮะ
ในการที่จะฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
ครับ
ซึ่งที่นี่เมื่อ 30 กว่าปีก่อนนั่นคือ ก่อนปี 2522 เนี่ยจะไม่เห็นสภาพอย่างที่เห็นอยู่ในปัจจุบัน
ไม่มีต้นไม้ไม่มีอะไรอย่างนี้เลยฮะ
ครับมีแต่พื้นที่ที่เป็นทรายๆ
โอ้
คล้ายๆทะเลทรายเลยนะครับ
โห
ครับ
พระองค์ท่านทรงเห็นอะไรถึงให้ที่นี่เป็นอย่างนี้ครับ
จริงๆแล้วก็ราษฎรเขา5 6 6 7 รายเขาอยากจะถวายที่พระองค์ท่านเพื่อที่จะสร้างพระตำหนักก็คิดว่าพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมมากๆจนกระทั่งไม่สามารถจะทำอะไรได้เนี่ย ถ้าท่าน มาประทับแรมที่นี่เนี่ย ก็คงจะทำให้ที่แห่งนี้ ดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าหมดปัญญาแล้วนะปลูกมันเองก็ยังไม่ค่อยจะได้มันสำปะหลังเองก็ยังไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่
ฮะ โหขนาดมันยังไม่ขึ้นเลย
ครับ แต่พระองค์ท่านคิดว่าน่าจะทำเป็นศูนย์ศึกษาสักทางด้านวิชาการเพื่อจะแก้ไขไอ้สภาพดินความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ครับ
อย่างไรเพื่อที่จะเป็น ตัวอย่างสำหรับที่จะเอาไปแก้ไขในพื้นที่ที่ มีลักษณะอย่างเงี้ยที่อื่นๆด้วย
ฮะ
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ยังได้มีโอกาสได้ช่วยเหลือราษฎรที่อยู่รอบๆพื้นที่แห่งเนี้ย
เท่ากับว่านี่คือพื้นที่ต้นแบบในการพัฒนาพื้นที่จากติดลบนะผมใช้ว่าติดลบเพราะว่าเป็นพื้นที่ ไม่มีอนาคตเลย
ครับ
กี่ปีครับผอ
ครับ ครับ
ถึงได้สวยงามขนาดนี้
พอเป็นรูปเป็นร่างก็15 ปีก็ดีขึ้นจาก264 ไร่นะฮะผนวกกับพื้นที่สวนพฤกษศาสตร์กับสวนลูกชาติ
ครับ
นะฮะรวมไปเสร็จแล้วพระองค์ท่านยังได้พระราชทานทุนทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยจัดซื้อที่ดินเพิ่มเติมอีก655 ไร่ก็รวมกันแล้วก็ทั้งหมดก็ 1,895 ไร่ครับ
ก็คือวันนี้เราได้เห็นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับว่าจริงๆแล้วที่เราพูดถึงกันเสมอๆไปเขาหินซ้อนเขาหินซ้อนหลายๆคน นึกไม่ออก คิดว่าเป็นเขาไม่ใช่นะฮะเป็นโครงการของพระองค์ท่านที่พัฒนาให้เราได้เห็นว่าอะไรที่ไม่มีอนาคตแต่ถ้าตั้งใจทำจริงๆแล้วศึกษา เป็นไปได้หมด นะครับ วันนี้ก็คือคนเวลาคนมาเที่ยวที่เนี่ยเขาก็จะบอกกันว่ามีอยู่9จุดที่ต้องไป มีอะไรบ้างครับผอ.ครับ
คืออ่างเก็บน้ำห้วยเจ๊กหลักการทรงงานของพระองค์ท่านคือทำตามระดับขั้นน้ำต้องมาก่อนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งก็จะมีพระพาพระรามนะฮะมีต้นศรีมหาโพธิ์ที่พระองค์ทรงปลูกเป็นครั้งแรกที่เสด็จมานะ
นี่อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผู้ชมครับนี่คือห้วยเจ๊กนะครับผู้ชมครับเอาละนี่คือบางส่วนเดี๋ยวผมพาไปอีกที่ครับตรงนั้นก็น่าสนใจมากไป ในพื้นที่ของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาหินซ้อนนะครับครับอีกส่วนหนึ่งที่วันนี้ท่านผอ.พาผมมาดูก็คือเรื่องของพระพาพระราม อยากให้ผอ.เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับพระพาพระรามนี่ก็เกิดขึ้นจาก2 ปีหลังจากที่ท่านเสด็จมาดูครั้งแรกในปี 2522 นะ ก็เป็น
ครับ
เหมือนสัญลักษณ์ของความจงรักภักดีที่ ประชาชนชาวจังหวัดฉะเชิงเทรามีต่อพระองค์ท่าน
ครับ
ก็หวังว่าเมื่อท่านเสด็จพระราชดำเนินมาตรวจเยี่ยมโครงการศูนย์ศึกษา ก็จะได้มีที่ทรงงาน อันนี้ไม่ได้สร้างโดยงบประมาณของทางราชการ
คือเป็นประชาชนในฉะเชิงเทราเนี่ยช่วยกัน
ฉะเชิงเทราบริจาค
ครับ
ทุนทรัพย์ในการ จัดสร้างศาลาทรงงานขึ้น
นี่นะฮะก็นี่ก็คือพื้นที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขาหินซ้อนนะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ผมมองไม่ออกเลยว่าย้อนกลับไป 30 กว่าปีก่อน ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นนะฮะหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้เรามาในวันที่ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว แต่วันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่านผอ.ครับเล่าให้เราฟังว่าแต่ก่อนเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่มีอนาคตไม่มีหนทางเลยฮะแต่วันนี้ทั้งหมดเป็นไปได้ด้วยการลงมือทำนะครับตามแนวพระราชดำริที่พระองค์ท่านทรงรับสั่งทุกอย่างเป็นไปได้ และเขาหินซ้อนก็เป็นไปได้ วันนี้ถ้าคนทั่วๆไปมาเยี่ยมชมอะไรเงี้ยฮะอยากให้ผอ.ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวชมที่เขาหินซ้อนได้เลยครับ
ครับถ้าท่านได้มีโอกาสหรือมีเวลาในการในวันพักผ่อนนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนท่านได้มา เที่ยวศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริท่านมาที่นี่จะได้ประโยชน์หลายอย่าง ประการที่หนึ่งก็คือ ท่านสามารถที่จะมาศึกษาเรียนรู้ถึงวิธีการประกอบอาชีพ โดยเฉพาะทางด้านการเกษตรทางด้านหัตถกรรมนะอาจจะเอากลับไปใช้ ในการประกอบอาชีพของท่านก็ได้นะสิ่งที่ได้ตามมาก็คือการพักผ่อนหย่อนใจนะเรามีอ่างเก็บน้ำมีสวน มีศาลาทรงงานศาลาสามจั่วที่พระองค์ท่านออกแบบสร้างขึ้นเอง
ครับ
ท่านก็จะได้เห็นถึงพระราชกรณียกิจพระองค์ท่านที่ทรงมีต่อประชาชนทรงห่วงใยประชาชน เป็นสัญลักษณ์ของความห่วงใยที่ พระองค์ท่านมีต่อประชาชน ท่านจะได้เห็นว่าสิ่งที่ดูเหมือนยากเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะมีหน่วยงานต่างๆ บางหน่วยงานทูลเกล้ากับท่านว่าไม่ควรจะทำเพราะว่า ต้องใช้ ทุนงบประมาณมาก
มหาศาล
แต่ท่านก็สามารถที่จะ มีพระดำริในการดำเนินการจนกระทั่งเราเห็นในปัจจุบันนี้ได้นะโดยที่พระองค์ท่านก็ได้ตรัสกับทางผู้ที่ คัดค้านว่าถ้าหากว่าไม่พัฒนาไม่ทำอีกหน่อยประเทศไทยก็จะกลายเป็นทะเลทรายหมด ท่านก็จะได้มาดูว่าพื้นที่ที่ น่าจะกลายเป็นทะเลทรายเนี่ยสามารถที่จะ เขียวจุ่มและมีความอุดมสมบูรณ์ได้นั้น ดำเนินการอย่างไร ถ้าท่านได้มาที่นี่นะครับ
เราเปิดปิดทุกวันไหมฮะ เราเปิด
ครับเราก็จะ เปิดทุกวันครับ โดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีนวดแผนไทย มีอบซาวน่าในราคาประหยัด
ครับ
นะที่จะบริการกับนักท่องเที่ยวนอกจากคือท่านเดินมาเที่ยวแล้วเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าก็ไปนวดแผนไทย
ครับเอาละคุณผู้ชมครับ ผมว่าในวันหยุดอย่างที่ท่านผอ.ว่านะฮะมาลองเยี่ยมชมครับ บางทีเนี่ยเราอาจจะได้แรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆ จากการที่ศึกษาและเรียนรู้ที่นี่ถึงความเป็นมาของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริเขาหินซ้อนนะผมว่า สิ่งที่เป็นไปไม่ได้เป็นไปได้มีจริงๆครับคุณผู้ชมครับแล้วผมชอบคำหนึ่งก็คือพระองค์ท่านทรงให้เราศึกษาครับ ศึกษาแล้วลองทำทำได้ก็ได้ทำไม่ได้อย่างน้อยเราก็จะได้รู้ว่าอันนี้คือทำไม่ได้ วันนี้ครับต้องขอบคุณผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะฮะจังหวัดฉะเชิงเทราคุณปัญญาเอี่ยมอ่อนครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ ในช่วงไอเดียไอดูครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนคงจะเกิดคำถามในใจเอ๊ะวันหนึ่งถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำอาชีพเสริมหรือเราอยากมีอาชีพหลักเป็นอาชีพใหม่ ทำยังไงได้บ้างที่เราจะได้อยู่กับธรรมชาติอยู่ใกล้ชิดกับต้นไม้อยู่ใกล้ชิดกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วสามารถเลี้ยงตัวเองได้
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน
วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอบางคล้าครับจังหวัดฉะเชิงเทราครับผมอยู่กับคุณสมนึกโลหะเจริญครับกรรมการหมู่บ้านนะฮะน้ำตาลสดนะฮะอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สมนึกวันนี้อาชีพที่ผมพูดถึงก็คือเรื่องของการทำน้ำตาลสดครับ
ค่ะ
เลี้ยงตัวเองได้ไหม
ได้ค่ะเป็นอาชีพเลยค่ะ
จริงเหรอ คือต่อเดือนเราสามารถเหลือกินเหลือเก็บนี้ได้เลย
ค่ะ
เอาละน่าสนใจ
เป็นงานอิสระของเราด้วยล่ะค่ะ
หนึ่งคือเรามีเวลาของตนเองถูกไหมฮะแล้วก็หาเงินได้ด้วย
ค่ะ
ได้อยู่กับครอบครัวนะ
ค่ะ
พี่สมนึกผมถามหน่อย วันนี้น้ำตาลสดเนี่ยมีทั้งของฝั่งบางคล้าฉะเชิงเทราแล้วก็ของเพชรบุรีรสชาติเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงฮะ
เหมือนกันนะคะแต่สีจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเพชรบุรีสีเขาจะออก
อ๋อ
สีแดงๆหน่อยๆสีของบางค้าเราคือสีจะออกม่วงๆดำๆนิด
นั่นหมายถึงว่าวิธีการทำก็เหมือนกันแต่รสชาติของน้ำตาล
ๆค่ะเหมือนกันหมด ก็เหมือนกันค่ะแต่สีค่ะค่ะสีน้ำตาลที่เปลี่ยนก็คือว่าการน้ำตาลหน้าหนาวสีจะออกม่วงๆหน้าร้อนก็จะขาวหน่อย
เหมือนกันแต่ว่าสีแตกต่างกันแต่
ค่ะมันเป็นที่การฤดูกาลของเขาเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ค่ะ หน้าหนาวจะดีมากหวานหอมธรรมชาติ
คือจริงๆแล้วถ้าสมมุติจะกินน้ำตาลโตนดให้เด็ดดวงเลยเนี่ยหน้าหนาว
ค่ะ
เริ่มจากเดือนไหนอะฮะ
เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาเนี่ยค่ะจะดีค่ะ
จะหอมหวานเลย
ค่ะ
ช่วงนั้นก็ขายดีด้วยนี่
ขายดีด้วย
วันนี้นอกจากเราทำเป็นพวกน้ำตาลสดอย่างนี้เรามีแปรรูปเป็นอย่างอื่นอีกไหมฮะ
ค่ะคือผ่านการทำน้ำตาลสดแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราขายสดไม่หมดเราก็มาเคี่ยวเป็นน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลแห้งได้
ทีนี้ผมต้องถามพี่สมนึกครับว่าในการทำน้ำตาลโตนดของที่อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย เอาว่าอุปกรณ์เรามีอะไรบ้าง
อุปกรณ์ขั้นแรกเลย จะมีการพาดตาล พระองค์
พระองค์คือ
ค่ะไม้พระองค์ที่เราปีนนะคะ
ไม้พระองค์คือ อ๋อเป็นเหมือนไม้เป็นกิ่งไม้แล้วพาดไปอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ยาวๆเขาใช้ไม้อะไรอ่ะ
ไม้ไผ่ป่านะคะ
แท่งเดียวพาดแล้วก็มีกิ่งออกมาเป็นพระองค์ให้ปีนขึ้นไป
ตรง ค่ะ ค่ะ มีพระองค์พอพาดเสร็จอะไรเสร็จนวด
นี่คือไม้นวด คุณป้าเรานวดยังไงอ่ะ นวดที่งวงหรือนวดที่ลูก
ที่อันนี้ตะเกียบตัวเมียแต่นวดตัวผู้ตะเกียบตัวผู้แต่นวดตัวเมียนวดอย่างน้อยถึง5
ไว้นวดตัวเมีย
วัน บางครั้ง5 วัน
นวดทุกวันไหม
ค่ะทุกวันค่ะพอคนไปนวดเขาช้ำแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยต้องเอาน้ำขึ้นไปดอง
ครับครับ แล้ว
ก็คืนละ2 คืนแล้วทีนี้เราก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็เลยเริ่มปาดครั้งที่1
ทีนี้สมมุติถ้าผมจะทำสวนตาลแบบนี้ทำน้ำตาลสดขายอย่างเงี้ยพี่สมนึก ในหนึ่งพื้นที่ของที่ดินเนี่ยผมต้องปลูกตาลกี่ปีถึงจะเริ่มเก็บเกี่ยวได้
10 ปีขึ้นไป
ไม่นานนะ สมมุติเรามีที่ดินครับเราก็ปลูกแล้วก็ทิ้งไว้รอมันโตแต่ระหว่างโตเราต้องดูแลเขาเยอะไหมฮะ
ไม่ต้องดูแลเลย
ปล่อยเขาไปเลยอ๋อ
ธรรมชาติ ก็เนี่ยก็ที่ป้าอยู่มาเนี่ยป้าก็ เรียนที่นี่เกิดที่นี่ก็เห็นปู่ย่าตายายเขาทำกันมาแล้ว
ครับ อ๋อก็คือเป็นสมบัติมาแล้ว
ก็นี่ก็เรา ค่ะก็นี่ก็
ก็คือ10 ปีถึงจะเริ่มทำน้ำตาลได้
สืบทอด ค่ะ
อ๋อแต่ก็สบายๆนะฮะคุณผู้ชมครับทีนี้คุณป้าพี่สมนึกเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าไปดูตรงต้นตาลเลยวิธีการเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูว่ามันยากง่ายยังไงรูปหล่ออย่างผมจะทำอาชีพนี้ได้หรือเปล่า <laughs> ไปครับ
ค่ะ
ไปเมียจ๋า มา เราเข้ามาในดงตาลนะครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหนี่ต้นตาลสูงปี๊ดเลย
ค่ะ
พี่สมนึก ตาลหนึ่งต้นเนี่ยเราเอาผลผลิตจากเขาอะไรได้บ้างฮะ
จากงวงตาลที่ว่าดอกตาลที่เราทำน้ำตาลพอทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวนะงวงตาลคือที่เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะสองเพศค่ะ
ตัวผู้มันจะให้อันนี้คือเอามาทำน้ำตาลสดถูกไหม
น้ำทำได้หมดทั้งสองอย่างค่ะ
เราเอางวงมาเนี่ยเราได้ผลผลิตน้ำทำน้ำตาลสดนะลูก
ลูกตาลก็เอาไปทำผลประโยชน์ได้คือว่าลูกเล็กๆที่เราคัดออกจากทำน้ำตาลแล้วเอาไปแกงเปิดแกงคั่วหรือต้มจิ้มน้ำพริก กะปิได้แบบสมัยโบราณ
อ๋อ แล้วถ้ามันสุกขึ้นมา
สุกมาก็มาทำขนม
นะครับนี่ช่วงไอเดียไอดูครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่สมนึกเป็นอย่างมากครับนี่น้ำตาลสดอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ วิถีชีวิตของผู้คนในสังคมไทยนั้นเปลี่ยนไปนะคะ จากที่เราเคยอยู่กันแบบพึ่งพากันพออยู่พอกิน กลายเป็นว่าทุกวันนี้ทุกคนต้องแข่งขันกันทำงาน เพื่อหารายได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันที่ก็เป็นไปอย่างฟุ่มเฟือยนะคะ นี่ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยตอนนี้ แต่ว่าปัญหาเหล่านี้กลับไม่ส่งผลกระทบต่อผู้คนที่บ้านอ่างเตยค่ะ บ้านอ่างเตยหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันในชื่อหมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข ตั้งอยู่ที่บ้านอ่างเตย ตำบลท่าตะเกียบ อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราถือว่าเป็นหมู่บ้านเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบของจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ สาเหตุก็เนื่องจากผู้คนในหมู่บ้านแห่งนี้มีวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย รู้จักพอประมาณ และที่สำคัญคือมีการรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ในครัวเรือนอีกด้วยค่ะ แต่ว่าเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนั้นก็คือ วิถีชีวิตแบบพอเพียง ที่ผู้คนในหมู่บ้านนั้นมีการรวมกลุ่มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทอผ้า ที่ถือว่าผ้าไหมบ้านอ่างเตยก็เป็นที่นิยมไม่แพ้ที่ใดเลยล่ะค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีกลุ่มถักไม้กวาดที่นำวัตถุดิบจากในละแวกหมู่บ้านเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นสินค้าขึ้นชื่อ รวมไปถึงวิถีชีวิตแบบเกษตร ที่นี่นั้นก็มีการรวมกลุ่มกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเลี้ยงสุกร กลุ่มปุ๋ยหมักชีวภาพ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่มีการทำเกษตรพอเพียง ที่ครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ชมคะหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่น้อมนำแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ จนกลายมาเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ เป็นสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจของจังหวัดฉะเชิงเทราที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับ ต้องกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับ Highlight Thailand ครับ ผมออสกิรติเทพทานและทีมงานลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ